ตอนนี้เราอยู่ที่ สวนป้าอ้อยคลองมะเดื่อนะ สวยมากอ่ะ ตะกี้ไปดูมาแล้วสวยมาก เขาจะมีซุ้มนะ มีซุ้มให้นั่งกิน แล้วก็มีแคร่ นะแล้วก็จะมีรถมีรถมาเที่ยวรถก็จะจอดไว้ รถจอดไว้ นี่ เนี่ยเขาจะ มีซุ้มให้นั่ง ซุ้มใหญ่400นี่ ซุ้มใหญ่400ซุ้มเล็ก200นั่งแค่150ห่วงยางเช่า50มัดจำ50แล้วก็ห้องน้ำหยอดเหรียญ5 บาท อันนี้คือทางลง สวยแต่สวยมากสวยจริงยอมรับ ข้อมูลนะ คลองมะเดื่อเนี่ยจะต้องมาประมาณ จะเริ่มมาตั้งแต่ ต้นฝนยันปลายฝน เพราะว่าหลังจากเดือนมกราไปแล้วเนี่ยมันจะไม่มีน้ำ เพราะมันเป็นน้ำธรรมชาติ ไม่ได้เป็นน้ำจากเขื่อนหรืออะไรเงี้ยมันเป็นน้ำจากภูเขาเลยแต่สวยมากจริงๆดูดิ น้ำใสแบบใสมากอ่ะ โหแบบน่ามาเล่นมากเลยอ่ะ เนี่ย มานั่งเล่นเนี่ย เขาก็จะกั้นทำนบไว้ ให้น้ำมันมีระดับจะได้มี ลงไปเล่นน้ำได้เนี่ยน้ำใสมาก เนี่ยสวย เนี่ยเขาจะมีแค่ เนี่ยนั่งแค่150นั่งแค่150แล้วก็มีกับข้าว เนี่ยเขาจะทำนบกั้นน้ำไว้เป็นทางน้ำ เป็นน้ำธรรมชาติ ไหลมาจากป่า พอหน้าร้อน ก็จะแห้งไปเลย จะไม่มีน้ำเลย เนี่ยสวยมาก
เราระแวง เรากลัว
ป้าสวนป้าอ้อยคลองมะเดื่อ
มันไปไง
เนี่ยน้ำใสแจ๋วเลยอะ น้ำใสมากเลยครับ เนี่ยใสมากอ่ะ เขาบอกว่าช่วงเย็นๆคนจะเยอะนะ เช้าๆคนจะไม่ค่อยมีแล้วก็คนมาเยอะมากๆตอนวันอาทิตย์ เพราะฉะนั้นถ้ามาก็คือน่าจะมา วันธรรมดาคนจะน้อย วันเสาร์ตอนเช้าคนน้อยแล้วจะมาเยอะตอนเย็น แล้ววันอาทิตย์ก็จะเยอะทั้งวันเลย คนก็จะมาเล่นน้ำที่นี่กัน เห็นไหมน้ำใส น้องเข้ามา เช่าแค่150เอาหมามาด้วย อ๋อ เขาใช้พลาสติก ทำนบกั้นน้ำด้วย เพื่อที่จะกักน้ำไว้ นั้นนั่งกลางน้ำเลย โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับ ถ้าใคร จะมาพักผ่อนนั่ง กินข้าว ฟังเสียงน้ำใสดูน้ำใสๆแล้วก็เล่นน้ำก็มาที่นี่ได้สวนป้าอ้อย คลองมะเดื่อ